บุลันนางเป็นน้องต้องดูแลผู้เป็นพี่
อันนี้ข่อยเครียดว่าท่านหลายได้ในกันข่อยเครียดหลายข่อยเป็นหลายก็ดีโอ้
เสด็จพ่อบ่มี เสด็จแม่ตายจากแล้ว พวกเขานี่ต้องเบิ่งกัน
สุกัญญาวานั้นก็ขอรับอาสา เรื่องมารยาของความหักอาจสิมีหนทางใด ตัดสินใจไปน้ำเอ่ยพระธิดาบุลันกอ ฝากแม่น้องแน่ทนดูแลอายพี่พระองค์
แม่นุ่มรับว่าค่ะเพค่ะ องค์หญิง
ขอบใจด้วยแม่น้อง
ความจริงใจแม่นุ่มทิพย์มอบให้องค์ชายแล้ว
โอ้ย
ความทั้งน้องนางแก้วที่ดูแลให้เต็มที่ ความจงรักภักดีแม่นุ่มมีบ่ดังพอย